สวัสดีครับเพื่อนๆ Delta Force Mobile นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกมที่ผมไปเล่น
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
Space City ตอนตี 3ด่าน 450,000 นะครับ
ดันมาได้พี่
พอดีเกมนี้ผมเจอโปรกันนะครับ
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
โปรทั้งตี้เลย ตี้พี่จีนเขาก็เจอโปรเขาเก็บให้
เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่มีเสียงเลยโดนแบนหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่
ทั้งหมดเลย ทั้งหมด map โปรเขาเล่นให้ครับผม ก็มาดูกันว่าพวกผมได้ของอะไรมาบ้าง
ข้างล่างวิ่งเต็มแล้วเนี่ย
ก็ GM แบนไวมากนะเกมนี้
อะไรข้างล่าง
แป๊บแป๊บแบน
มีปะ ตัวฟรีพี่
อุ้ยอุ้ย
ที่พวกผมรอดมาได้เพราะพวกผมเกิดนู่นเกิดไกลมากเลย
พี่ชายใหญ่
ก็มาดูกันว่าได้ของดีอะไรมาบ้างนะครับ
แล้วผมรู้คนเดียวไงตอนเนี้ย อุ้ยไฮบิด
โอ้โห
อุ้ย พี่ชาย พี่ชาย ตอนนี้เราเจอของแท้พี่กระเป๋าแดง ไล่ของไล่ของพี่ตอนเนี้ย ไอ้เชี่ย เดินไม่ไหวแล้วพี่ โอ้โหเหี้ย ตรงไหนพี่ ไอ้เชี่ย
Anyone want this?
ตรงไหนตรงไหน
อะไรเนี่ย
สวยสวยสวย
ไอ้เชี่ยคุ้มจัดพี่ โอ้โห
ขอกระเป๋านะผมขอกระเป๋านะ
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเลยพี่ เอาตอนนี้เอาใครเอาอะไรเอาเลยพี่ เอาเลยพี่ชิว
Take this.
ๆอิ่มจัด อิ่มจัดพี่ โอ้ยเชี่ยสุด โอ้โหเชี่ย พี่เดินไม่ไหวแล้วพี่ผมเดินไม่ไหวแล้วพี่ พี่ชาย ผมเดินไม่ออกแล้ว ผมขอได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเลยพี่เก็บเลยผมแน่นแล้วพี่ ผมเดินไม่ ไหวแล้วพี่
Anyone want this?
อ่ะเดินไม่ไหวแล้ว ผมเดินไม่ไหวแล้วพี่ ให้ ให้บิดผม250นัดนะพี่ อ้าว ใช่พี่ เนี่ยรั่วเลยพี่ไอ้ตรงที่มันเกิดอ่ะผมหาให้พี่เลย แป๊บนึงพี่แป๊บนึง ผมจัดอะไรไม่ได้เลยพี่ผมของเต็มหมดเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดูเลย
เฮ้ย โอ้โห
ใช่ใช่ดูได้แต่อย่าหยิบนะพี่
อืม
ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ดูกันไปนะครับ
หยิบดิพี่
ว่าชื่อที่โดนแบนของพี่จีนนี่โดนรัวกันมากเลย
พี่ไม่มี
แล้วก็ใครเคยเจออย่างพวกผมนะครับ ก็มาคอมเมนต์ที่ ใต้ล่างได้นะ แล้วก็พอดี ใครที่โดนพวกผมเก็บของไปพวกผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีสตินะครับ อย่าเล่นโปรกันเลย <laughs> ช่วงนี้ระบาดหนักมาก ชื่อโดนเล่นบ่อยมากเลยช่วงนี้ ก็ขอบมากครับเพื่อนที่มารับชมคลิปนี้ครับ ขอบมากครับ
อืม